แล้วเรากลับมาว่ากันต่อ อันนี้รอติดตามของขวัญปีใหม่จากกระทรวงเกษตรน้องไบรท์ถ้าจริงนะ เมื่อวานนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตร ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินคดีเรื่องหมูเถื่อน ยืดเยื้อมายาวนานแล้วท่านผู้ชม โดยคุณธรรมนัสบอก ขณะนี้ที่เงียบไปไม่ใช่ว่าหยุด ยังคงทำงานต่อจับได้เกือบทุกวัน ปัญหามีอยู่เรื่อยๆไม่ใช่แค่หมูอย่างเดียว ยังมีสินค้าเกษตรตัวอื่นด้วย และที่สำคัญท่านผู้ชม keyword เลยนะ ก่อนสิ้นปี
คงจะเห็นหน้าเห็นตาชื่อจริงนามสกุลจริงว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง
เป็น
เป็นรายชื่อนักการเมืองที่เป็นข่าวไปแล้วค่ะ
อุ้ย ยืนยัน เอาผิดได้แน่นอน
บริษัทใหญ่ๆโดนหมดนะคะ
เมื่อถามย้ำนะ
จะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะถ้าไปเจอตอเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสตอบว่าเรื่องนี้ DSI รับเป็นคดีพิเศษหารือกับรัฐมนตรียุติธรรมแล้วก่อน 31 ธันวาคมจะมีความชัดเจนทั้งหมดปิดคดีได้
ความชัดเจนที่ว่านี้ก็คือเห็นหน้าเห็นตาเห็นชื่อนามสกุลจริงใครเกี่ยวข้องบ้างและเป็นรายชื่อ
นักการเมืองที่เป็นข่าวไปแล้ว
รวมถึงบริษัทใหญ่ๆเอ้านี่
โดนหมด
อันนี้แหละจริงๆกับของขวัญ
ค่ะ
ไอ้ที่พูดจากันเดี๋ยวน้องไป เดี๋ยวตามกันดู 7:06 น.เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ